สวัสดีค่ะคิกินะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำวันนี้วันที่ 19 July นะครับ เสียงยังไม่กลับมาทุกคนมันยังไออยู่เลย โอเค เริ่มต้นที่ time frame weekly เหรอวันนี้ โอเค พามาดู weekly เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคามันอยู่จุดเดิมเลย ที่เราเริ่มวิเคราะห์เมื่อวานนั่นเองนะคะ ก็คือเข้าใกล้ support สำคัญของ time frame monthly ที่ 1687.01 แต่ว่ายังไม่ test นั่นเองนะครับ ตกลงจะไปไหมเนี่ยก็มาลุ้นกันอีกที แรงซื้อแรงขายตอนนี้แรงขายที่ time frame weekly พักตัวแล้วนะคะ แต่แรงซื้อไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นใน time frame ย่อยมันจะ sideway อยู่ในกรอบนะคะ อาจจะเป็นกรอบกว้าง โอเค ไปเช็คกัน ที่ daily นะคะ เมื่อวานขึ้นมาถึงกลางกรอบ วันนี้หดลงมานิดหน่อย กรอบ daily อยู่ระหว่าง 1745.31 กับ support ที่ 1697.44 นะ วันนี้จะขึ้นข้างบนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อนนะ เทรนยังเป็นขาลงที่แข็งแรงนะคะทุกคน แล้วก็ตัวของแรงซื้อแรงขายเองนะ ณ ปัจจุบันเนี่ยแรงขายมันพักตัวนะครับ ราคามันก็เลยมีการ rebound ขึ้นนะ แล้วก็แรงซื้อเนี่ยก็ยังเรียกว่าไม่ค่อยมีหรอก หรือว่าแบบมาก็นิดเดียวนะครับ ยังไม่เยอะมาก แต่ไปเช็คย่อยกว่านี้ดีกว่าว่าราคาเนี่ยมีโอกาสไปฝั่งข้างบนหรือข้างล่างมากกว่า <coughs> ที่ 4 ชั่วโมงนะคะกรอบราคาตอนนี้ติดอยู่ระหว่าง 1723.79 กับ support ที่ 1705 นะคะ แต่เราเห็นแท่งราคาปัจจุบัน 4 ชั่วโมงเนี่ยมีแรงกดดันขาขึ้นนะคะ จาก indicator ตัวนี้ที่เราสังเกตเห็นนะคะ แต่ถามว่าแรงซื้อมันเยอะไหมไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ว่าอาจจะมีแรงซื้อแบบกระทันหันได้เหมือนกันนะ ถ้าสัญญาณนี้มาเนี่ยประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะขึ้นไป test กรอบด้านบนอีกครั้งหนึ่งก็ยังมีอยู่นะคะที่ 1723 เนี่ย แต่ต้องดูอีกทีนะว่า test แล้วจะยืนไหมนั่นเองนะคะ เพราะว่าบริเวณ 1723 เนี่ยเป็นสัมพันธ์กันเลยกับ EMA 50 ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญนั่นเองนะคะ ถ้ามันปีน 1723 ได้นะ มันถึงจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปถึงกรอบด้านบนของ Time Frame Daily นะครับที่ 1745 วันนี้สุดระยะสวิงก็อยู่ตรงนี้พอดีเลยแถว 1740 ถึง 1745 นั่นเอง โอเค เห็นภาพเนาะ ตอนนี้กำลังมาลุ้นกันอยู่ว่ามันจะผ่านทีละด่านหรือเปล่า แต่เห็นอันนี้ก็มีความหวังว่าเฮ้ยตัวนี้จะดันขึ้นไหม คือแบบนะ มาดู H1 H1 ปัจจุบันนะครับ คือ low low ยกแต่ high ก็ลดคือราคามันถูกบีบอะเพราะฉะนั้นนะครับ จุดที่มันอยู่ใกล้ๆตอนนี้คือมันกำลังพยายามปีนรั้วนะครับ แล้วก็เล็งว่าจะขึ้นไป test LMA 200 อีกรอบหนึ่งเมื่อวานมันขึ้นไป test LMA 200 แล้วมันก็ดีดกลับลงมานะทุกคนมัน retract ลงมานะครับ วันนี้อาจจะเป็นทรงเดิมไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ แล้วก็ตัวของแรงซื้อนะคะที่ time frame H1 ตอนนี้ก็มาค่อนข้างเยอะแต่ว่าตรงนี้กลายเป็นด่านวัดใจสำคัญแล้วนะตั้งแต่ 1716 ถึง 1719 นะครับหรืออาจจะแหลมเลเวลถัดไป 23 เลยเนี่ยบริเวณนี้มีโอกาส test นะคะแต่ว่าจะผ่านหรือเปล่านั้นให้ตามดูแท่ง 4 ชั่วโมงนะคะว่ายืนเหนือบริเวณ 1723 ไว้หรือเปล่านั่นเองโอเคเพราะว่าจริงๆแล้วอิทธิพลขาลงยังค่อนข้างเยอะอยู่ทีเดียวนะครับถ้าเราดูที่ time frame H1 30 ตอนนี้ก็ปีนขึ้นมาเหนือรั้วแล้วก็เหนือ MA 200 แล้วล่ะแต่ว่ามันก็อาจจะ test แนววัดใจสำคัญเมื่อกี้ที่บอกไป <coughs> โอเคเห็นแล้วนะก็เป็นลักษณะเหมือนที่บอกนะครับก็คือมีโอกาส test ตั้งแต่ 1716 ถึง 1719 หรือแหลมมานู่นเลย 23 ดูก่อนว่าผ่านไหม test แล้วผ่านไหมนั่นเองนะครับถ้าไม่ผ่านก็เดี๋ยวลงไป support ที่อยู่ใกล้ๆตอนนี้คือ 1710 1707 แล้วก็ 1705 เอาย่อยเหลือเกินก็มีโอกาสลงมาถึง <coughs> 1705 อีกรอบหนึ่งได้หนึ่งนะครับถ้ามันลงต่ำกว่า 1705 หมายถึงว่ามันถูกกดลงใต้รั้วอีกรอบหนึ่งเนี่ยมีโอกาสทำ new low เหมือนกันนะเพราะว่าอย่าลืมว่าที่ time frame weekly มันเข้าใกล้ support สำคัญโอเคถ้ามันหลุดนะครับกรอบล่างของ support 4 ชั่วโมงที่ 1705 นะคะเลเวลถัดไปของ support คุณคือ 1697.44 นะแล้วถัดไปจากนั้นนะคะค่อยเป็นกรอบล่างของ monthly ที่ 1687 วันนี้สุดระยะสวิงข้างล่างของเราอยู่ที่ไหนเดี๋ยวขอดูหน่อยเล็กจนมองไม่เห็นแล้วสุดระยะสวิงข้างล่างของเราก็อยู่ที่ 1687 นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้คือเป็นลักษณะราคาแบบ sideway ติดอยู่ในกรอบ 4 ชั่วโมงนะก็ดูอีกทีนะคะเหมือนที่เราบอกว่า test แล้วปีนไหมปีนถึงจะมีโอกาสที่จะแบบเฮ้ยขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นหรือว่าขึ้นไป test กรอบด้านบนของ daily นั่นเองนะคะแต่ถ้าปีนตรงนี้ไม่ได้เนี่ยก็ระวังโดนตบกลับโอเคแล้วก็พี่ๆที่ถามมานะคะว่าสัญญาณเมื่อวานนะคะที่กี้ให้ไปนะคะก็คือเปิดเข้าราคาแถวแถวบริเวณนี้แหละคือ 1715 แล้วก็เมื่อเช้า TP ไปแล้วนะครับถึง TP 1 นะคะบริเวณ 1707 นะครับทีนี้ถามใหม่ว่า sig นั้นยังเข้าเดิมยังเข้าได้เหมือนเดิมไหมนะครับก็คือให้ดูเหมือนที่บอกนี่แหละว่ามัน test บริเวณนี้แล้วถ้ามันไม่ผ่าน sig นั้นเข้าใหม่ได้นะครับเก็บที่เดิมได้ 1707 หรือเก็บที่ TP2 นะคะซึ่ง TP2 ที่บอกไว้ที่ 1,700 โอเค โอ้วันนี้ spoil สุดนะครับ แล้ว แจก sig ที่ไหนใช่ไหมแจกตรงนี้เพจนี้นะครับ Fullerton Market Thailand นะครับ คือ Signal นี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ Signal เพิ่มก็มาติดตามที่เพจนี้นะครับ หรือว่าโหลดแอปนะครับ ไปไว้ก็จะมี Signal แจกฟรีนะครับ ไม่ได้มีแค่ทองคำนะคะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย